เราค่อยๆเลือกระดับเสียงขึ้นมานะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ นะครับ แล้วเราก็ลองดูที่เอ่อ นะครับ ดูที่เลเวลด้วยนะครับ ว่าขึ้นประมาณเท่าไหร่นะครับ ลองเลือกประมาณ สี่สิบ ดูนะครับ หรือว่าจะป้อนตัวเลข ป้อนตัวเลขไม่ได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆเลื่อนที่แถบเอานะครับ สมมติเราเลือกที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าเลเวลนะครับ ตรงไมโครโฟนนะครับ ก็ขึ้นประมาณ สอง เมตรนะครับ แต่ว่าตรง stereo mix ก็จะขึ้นมาเกือบสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้ได้เสียงที่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราก็ให้เลือก ขึ้นมาประมาณเกือบๆถึงครึ่งนะครับ ในกรณีที่เราพูดค่อนข้างที่จะดังนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนนี้อยู่ตัวเลขอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เสียงที่เราพูดต่อเนื่องค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ ครับ จากช่วงต้นของคลิปเราจะไม่มีเสียงนะครับ เนื่องจากเราปิดตรงนั้น ปิดตรง stereo mix ไว้ให้เท่ากับศูนย์นะครับ ตอนนี้เราก็เร่งมาอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวลองฟังตามในคลิปดูนะครับ จะ ลองพูดนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง ครับ เมื่อได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ ก็เป็นการปรับตั้ง ความดังของไมโครโฟนนะครับ ใน Windows เจ็ด นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ